เราก็มาพูดถึงนะครับการเอ่อ ไขปริศนาเนาะว่า EXP เนี่ยมันที่เราทำอยู่เนี่ยครับผม มันให้ดีหรือเปล่านะสำหรับเอ่อศิลาเนาะที่เพิ่มค่า EXP นะครับ อย่างเช่นผมเตรียมไว้แล้วนั่นคือศิลาสี่ชิ้นนี้ครับผม ผมมีแค่สี่ชิ้นนะ เพิ่ม EXP ชิ้นละ หนึ่งจุดสอง กับอันนี้ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ผมมีสัตว์เลี้ยงอยู่วิญญาณอยู่ สองตัวนะครับ ที่เพิ่มไอ้สามตัวมีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้ครับ เรามาดูกันว่า ถ้าเราลองคำนวณกันว่า เออเราศิลาเนี่ยกับวิญญาณเนี่ย มันจะให้ EXP ประมาณเท่าไหร่กันแน่นอนครับผม ซึ่ง ผมก็จะคำนวณที่เออ เออวิญญาณเนาะ อันนี้เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มาบวกกับคำนวณกับตรงนี้ครับ เอ่อ หินศิลาเนาะ กี่กี่เปอร์เซ็นต์นะ หนึ่ง อันนี้เป็นเท่าไหร่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่ห้า ห้าจุดสี่ ก็จะเป็นทั้งหมด สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อ่า ลองดูดิว่า สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันขึ้นมาขนาดไหนกันเชียวครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่นะ ตอนนี้ผมถอดไปแล้ว วิญญาณ ตอนนี้วิญญาณผมยังเป็นอย่างนี้ผม อย่างนี้อยู่นะ แล้วก็ เอ่อ ศิลา ผมยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ผมยังไม่ได้จัดเซต EXP ลงมานะครับ ว่าดูดิ EXP มาให้เท่าไหร่ครับ ปกติ อันนี้คือแบบปกตินะครับ เราก็ตีเลย มอนเลเวล สี่สิบ ครับที่ผมตี โอเคครับผม ได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครับผม บวกเท่าไหร่นะ คลิปผมลืมละ มันหายไปแล้ว เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บวก สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันดีว่าถ้าเราเปลี่ยนใส่ EXP ทั้งตัวเนี่ย ทั้งศิลาทั้งวิญญาณเนี่ย มันจะให้เยอะสักแค่ไหนครับ เราก็เปลี่ยนมาชั้นสอง แล้วก็วิญญาณครับ อันแรก
나랑 같이 신나게 놀래?
นี่นะครับ โอเค เมื่อกี้อะไร เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ใช่ไหมครับผม บวก สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ใช่ไหม มา ตอนนี้จะเท่าไหร่ครับ โอ้ เห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับผม บวกกันอีก เท่าไหร่ หกร้อยยี่สิบหก ซึ่งบอกเลยครับว่าคุ้มค่าแก่การทำครับผมสำหรับเซต EXP นะ หลายคนนะครับที่อยากจะปล่อยบอททิ้งไว้ใช่ไหมครับผม แล้วก็อยากจะเพิ่มค่า EXP ให้รวดเร็วนะ ผมก็แนะนำเลยครับผม หาเซตนะ ศิลานะครับ มาใช้กัน ผมก็ไข่สองช่องเนาะ ไอ้ช่องนึงเนาะ เพราะว่าผมหาไม่ได้ครับ แล้วก็ สัตว์เลี้ยงนะ จริงๆ ถ้าคนไม่มีตัวสีส้มก็เป็นตัวสีฟ้าก็ได้ครับ กับตัวสีเขียวก่อนก็ได้เนาะก็ช่วยได้เหมือนกันครับผม ดังนั้นก็แนะนำนะครับผมสำหรับ EXP นะ ว่ามันเพิ่มเยอะขนาดไหนครับผมก็เนี่ยเนี่ยแหละครับผมเท่าที่เห็นเลยก็ขึ้นมาหลัก สองร้อย นะครับผม โอเค วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ถ้าชอบผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับผม วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ